คนละครึ่งเฟส 3 ใครที่ต้องยืนยันตัวตน วิธีเช็คง่ายๆค่ะว่าใครที่จะต้องยืนยันตัวตนเพิ่มเติมนะคะ เพื่อรับเงิน 3,000 บาท ดีเดย์ 1 กรกฎาคมนี้นะคะ เพจกรุงไทยแคร์ค่ะ ได้บอกวิธีเช็คคนละครึ่งเฟส 3 นะคะ ให้เข้าไปที่แอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วก็เลือกโครงการที่ท่านลงทะเบียนไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนละครึ่งนะคะ กดที่ใช้สิทธิ์นะคะ ที่ใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะคะ แล้วก็อีกโครงการค่ะ ยิ่งใช้ยิ่งได้ กดใช้สิทธิ์ดูนะคะ แล้วถ้าเกิดขึ้นมาแบบนี้นะคะ ท่านจะต้องทำการยืนยันตัวตนค่ะ ขึ้นตัวเหลืองแบบนี้นะคะ แล้วก็มีวิธีการบอกว่าสแกนใบหน้าผ่านแอปนะคะ ไปยืนยันที่กรุงไทยเน็กหรือจะไปที่ตู้ ATM รุ่นสีเทานะคะ ใกล้ๆบ้าน
วิธีนี้จะต้องใช้บัตรประชาชนไปเสียบที่ตู้ ATM นะคะ
หรือจะไปยืนยันที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาค่ะ ส่วนใครที่ขึ้นแบบนี้นะคะ ท่านไม่ต้องกดยืนยันตัวตนอีกแล้วนะคะ ก็คือรอใช้สิทธิ์ 1 กรกฎาคมได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นำมาฝากแค่นี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ